รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขา
โย
โต
โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะตาระหังหาโรปิเตหิอภิโกชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา สการเรทุกขตปานาการภูเตปฏิกันหาโต อัมมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัมพุทโธ ธิปทังเสโท นิสิโนเจวามาชิเม โกนทัญโย ปุปภาเค จา อาคานาเย จากาสโป สาริยพุตโต จะทาคีเน หา รติเย อุปาริจา ปัจฉิเม ปิจา นันโท พายาเพจักวัมปติ โมคคัลลาโน จะอุตตาเร เอียสาเนปิจารา หุโล เอียเมโก มังคาราพุทธา สาเพ อิทา ปฏิทิตา วันทิตาเต จะอัมเห หิ สาการเร หิจาโภ ชิกา เอ เตสังฆานุภาเวนะ สัพพโสทีภวันตุโน เจวมาจัน ตานามา สานยัง นามัสสมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุรังอารัฏฐัง ตัสสา นุภาเว นาตา ตารายโย อิติปวราสิหิงโค อุตมยโส ปิเตโช ยันทากถาจิตโตโส สการโร อุปาโท สการพุทธศาสนัง โชตยันโตวติโป สุร นาเรหิมหิโต ธารมาโนวพุทโธติ พุทธา สิงคา อุบัติมา นาแดนใด ประเสริฐจะเกลิกไกล ดูจะกลายพระศาสดา เป็นที่ เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่น ชวารา ศาสนา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ สุวิสุทธิพระชนคง แดนใด พระดำลง พระศาสตร์คงก็จำรุน ด้วยเดชสีศีสา ทาพิทักษ์อนุกูล พระศาสตร์บ่มีสูญ พระเพิ่มพูนมหิทธา ขอเคารพน้อม วจีของเกินบูชา พิทักษ์ รักษา พระศาสมา ตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศ พุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระ อภิบาล ชินามา นิรันดร์ ทานบารมี สัมปันโน ทานะอุปบารมี สัมปันโน ทานะปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลบารมี สัมปันโน ศีลอุปบารมี สัมปันโน ศีลปรมัตถบารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมี สัมปันโน มะอุปปารมี สัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญา ปารมี สัมปันโน ปัญญาอุปปารมี สัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะ ปารมี สัมปันโน วิริยะอุปปารมี สัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา คันติปารมี ปันโน คันติอุปปารมี สัมปันโน คันติปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจ ปารมี สัมปันโน สัจจอุปปาารมี สัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานปารมี สัมปันโน นะอุปปารมี สัมปันโน นะปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตา ปารมี สัมปันโน เมตตาอุปปารมี สัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขา ปารมี สัมปันโน
อุเบกขา
อุปปารมี สัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะ ปารมี สัมปันโน ทัสสะอุปปารมี สัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมี สัมปันโน เมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง อุกาสะอุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอ ปฏิบูชา ตามคำสอน แห่งพระสัพพัญญู โคดมเจ้า เพื่อข้าพเจ้า จะขอเอาอย่าง พระลักษณะ พระพุทธกาปีติ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า อันสุขุมละเอียด ขอจงมาบังเกิด ให้กว้างขวาง ในจักษุทวาร ในมโนทวาร ในกายทวาร แห่งข้าพเจ้า นี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ กราบ สาธุสาธุสาธุ ขอเดชะพระบารมี คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณครูอุปัชฌาย์ อาจารย์เจ้า ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง แก่ข้าพเจ้า ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม สัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้ง จากนั้นไปก็ภาวนาว่าอรหัง อรหัง อรหังไปเรื่อยๆนึกถึงสะดือไปด้วย คิดถึงสะดือแล้วก็บอกอรหัง อรหังที่สะดือนั่นแหละ จนกว่าจิตใจจะสงบระงับ ลมหายใจละเอียดเบากายเบาใจ อิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิเสอิเมสังสัพพะสัตตาเทวมนุษย์ ยาวะชีวังจุติจุตังอรหังจุติสิบนิ้วขาดจะไหว้พระพุทธเจ้า พระสงฆ์เจ้าท่านเต้าตรึงไตรพระอินทร์สวนนารายณ์เจ้าท่านท้าวสหัสนัย ตั้งใจทำบุญให้ทานกรวดน้ำฉันจะแผ่ไมตรี แผ่กุศลไปภาคเบื้องบนทุกชั้นวิมานชั้นใต้ลงไป นอกขอบจักรวาลครูอาจารย์บิดามารดาญาติวงศ์พงศาพวกลบแม่โพศพ จบในโรกาทั้งเพชรโรกันกันตีฤทธีธรณีคงคา บุญข้าศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงช่วยโมทนาขอเป็นทิพยาน ตั้งใจปรารถนาพระภูมิพระพายพระนาคลือสายทุกชั้นดุสิตาอากาศบรรพต พระเจ้าใบเจ้าป่าเจ้ากรุงบาลีเจ้าก็กรวดน้ำจันจะแผ่ไมตรีพระอาทิตย์พระจันทร์ ท่านมีฤทธิ์พระพุธพระพฤหัสพระศุกร์เสาร์ทั้งเจ็ดองค์นี้รักษาแดนไตร พระเกศท่านผู้วิเศษกรวดน้ำส่งไปพญายมท้าวเวสสุวรรณ เจ้าบัญชีใหญ่กรวดน้ำแผ่ไปทั่วทุกเทวา ใช้บริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไปศัตรูหมู่มาร ขอเป็นมิตรพิสมัยอย่าผูกเวรกรรมกุ้มโทษโพยภัยภายนอกภายใน แห่งฉันถ้าแม้นมีชีวิตอยู่ก็ให้ร่วมรู้ก่อสร้างพระโพธิญาณ พระศรีอานิพพานปัจจโยโหโต อหังเทวทานังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อานิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหรามิสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดในกำเนิดชลาภุชา ในกำเนิดอัณฑชา ในกำเนิดสังเสทชา ที่เกิดแบบโอปปาติกา จงได้รับกุศลผลบุญให้ทวนทั่ว ทุกตัวสัตว์เทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโทโสโมหะจิเตนะพุทธัสสมิงปาปะกะโต ขมาทเมพันเต โยโทโสโมหะจิเตนะธัมมัสสมิงปาปะกะโต ขมาทเมพันเต โยโทโสโมหะจิเตนะ สังฆัสสมิงปาปะกะโต ขมาทเมพันเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ทางโยม ทางโยมก่อน กราบครูบาอาจารย์ กราบพร้อมกัน กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เจ้าไปก่อนเลย